แต่ข้ายังทิ้งวงไม่ได้ต้องรอให้เสียอำนาจมันถูกจับก่อน ตอนนี้ชาววงยังตกอยู่ในอันตราย ข้า ขอเวลาสักนิดนะขอรับ บุญกุศลที่ข้าทำมาตลอดชีวิต ข้าขอถวายเพื่อแลกกับเวลา ซึ่งไม่รู้ว่า จะพอมีเหลืออยู่ไหม ขอรับ
เราให้เวลาท่านได้3 วัน
3 วันแค่นั้นครับ ได้3 วันก็ได้ขอรับ ข้าน้อย ขอบคุณครับ
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ เป็นไรปะเนี่ย
ไม่เป็นไร
นี่พ่อฉันเป็นอะไรเหรอสาธิต
ก็บอกว่าไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นอะไรสิวะ
พ่อใหญ่บอกว่าไม่เป็นไร พ่อใหญ่ ถ้าเป็นห่วงเรื่องวงอะนะ ไม่ต้องห่วงนะพ่อใหญ่ เพราะว่างานนี้เนี่ย ใช้ทำให้ดีที่สุดเลย ให้สมกับเป็นศิษย์พ่อสอน และที่สำคัญเนี่ยนะ เรื่องความปลอดภัยในวง ฉันจะดูแลทุกคนด้วยชีวิตของฉัน
พ่อ ถ้าเกิดว่าพ่อเป็นห่วงเรื่องวงอ่ะไม่ต้องห่วงนะ หนูดูแลคนในวงได้ แล้วหนูก็ทำได้ดีด้วยหนูมั่นใจ แล้วอีกอย่างนะ ตอนนี้สาธิตเขาร้องเพลงได้แล้วด้วย เห็นไหมไม่มีอะไรต้องห่วงแล้ว
ใช่
มากินข้าวจากพ่อ เอาแต่ของโปรดมาฝากพ่อทั้งนั้นเลยเนี่ย
จริง นี่ปลาดุกผัดเผ็ดน้ำพริก หมูแดดเดียว มากินนะพ่อ